วันนี้น่าจะเข้าแล้วนะ อืม
ท่วงบ่ย่อย
นั่นนั่นเขาแล้ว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 ร่วมแล้วร่วมแล้วกล้องซูมไปยังน้อยดู สูบ่ ห่วยคือเป็นจังซั่นเนาะลูกเลขลูกเลขท่านนี่ โฉบสองรอบแล้วครับพี่น้องบ้านเขาครับร่วมแล้ว ร่วมพ่อปากอีกแล้วมาเป็นสายดุตัวนี้
มาเป็นสู
เอาลงต้นแก่ผลนั่นนี่เดี๋ยวรอก่อน แล้วเทบินขึ้นมาเหยียบเลย เอาพูดอีกแล้ว เอาพูดอีกแล้ว โอ้คู่ดีไปหมอนี่ ออกมา ออกมา อืมอืม ใช่ล่ะ รถก็มาบ่นี่ <coughs> อืม ออกแท้ละบัดนี้ มันอยู่ไสล่ะ นั่นว่าละตัว โอ้ยเนาะหาเอ้ย <laughs> สมองบ่เคลื่อนสะเทือนพุ่นหมอ บ้าเลย
นกเขาหรือว่านก นกเขาหรือนกหัวขวาม
นกอันนี้ล่ะสับ เอาสับอีกดู
อ๋อแหนบหยังเจ้าถอนเลยดินี่ เห็นบ่ อ๋อ นกป่า
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วอืมลงออกนี้ ลงแล้วลงแล้ว อ้าวคือใหญ่มานี้สิว่าติ ยางใส่เว้ย ยางใส่เลยเว้ย เอา สังนกหัวขวนเนี่ยเว้ย เข้าไปอีก สายบ่ค่อยดุสายเหนียวตัวนี้ สายเหนียว เพื่อนมันเข้าไปดิ้น อ้าวมึงนกหัวขวนก็ได้ เขาวะเขาวะเร็วเร็วเร็วรถสิมาหอดหน้าชานแล้ว หอดแล้วหอดแล้ว หอดแล้วแหนมแล้ว แหนมแล้วหอดแล้วเอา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  โดดขึ้น เสียงดีเติบตัวนี้ เอาแม่
เฮ็ดมาอีกแล้ว
โดดขึ้น ขึ้น ขึ้นแม่ โอ้ยคือยังหูแท้เนาะ แค่เขาไปไก่ปานนั้นพะเนี่ยสิลัน
รถมาแล้ว
เร็วขึ้น โอ้ย
รถมาแล้ว
เนี่ยฟาดหัวมึงซะเนาะหลุดเข้ามาบัดนี้เอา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 โอ้ยมันเอาปีกฟาดพะเนียดพูน่ะ เฮ้ยมันมันไตไปเอ็นไสนั่นน่ะ
มันหอดหนาพะเนียดเดียว
เหรอ มันไตไปข้างชั้นบ่เอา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 เรียบร้อยมึงเรียบร้อยมึงลีลาบ่ หูมากอีหลีนกตัวนี้โอ้ย เสร็จบักดินจะได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งครับ สายเหนียว เหนียวแท้พี่น้องหูหลายครับ สายหูสายหูตัวนี้มันเป็นสายเหนียว มันเป็นสายดุ สายเหนียว โอ เค คู่ดีครับตัวนี้พี่น้องต้องขยับพะเนียดไหมครับจังใดมันตัวนี้ สุดยอดครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้องหาหมองวางก่อน ปิดกล่องก้อนก็ได้เด้อเวลาย่างน้ำมัน ได้แล้วได้แล้วได้หมองปลดแล้วเอา เอาวังหันคือได้แล้ววันนี้คือว่าได้วะ <laughs> วังหันได้แล้ววันนี้ว่าได้วะ อ้าวแนวไหนอีก
เดี๋ยวได้อ่ะ
เอา สายเหนียวครับพี่น้องว่าเป็นสายดุครับตัวนี้ หูขนาดครับหืม เซ็ตบักดินจะได้นะมึงนะ เดี๋ยวให้บักดินจัดการมึงเหนียวอ่ะ เขาหลายรอบครับตัวนี้ อืมอย่าดิน อย่าดินอย่าดิน ว่ามันบักดินมึงอย่าดิน อืม อืมอย่าดินเดี๋ยวละ กูยังปลดยากอยู่นี่ฮะมึง อืม ปลดได้แล้วครับแม่ โอ้ นี่ไหม แข็งแรงแต่ว่านกตัวนี้ดิ้นจับก็สิว่าอยู่ ลายมันก็ทีดีพี่น้อง ลายทีดีครับนกตัวนี้ น่าสนใจครับผม อืม น่าสนใจครับลายงามครับนกตัวนี้ แตกมดงามนิดหน่อย อืมลายเลี้ยงดีครับ นี่ของดีป่ะ ปีกกงปีกขาวอย่างนี้ป่ะ เสียงกลางไปไงครับตัวนี้พี่น้องเสียงกลางครับ ตัวผู้ชัวครับ เดี๋ยวไม้ค้าไปครับ ใช่สีใดดีเนาะยังสีจำได้เนาะป่ะนี้ หาดินจัดการนกเหนียว จัดการเด็กเหนียวลูก ฮะ เหนียวบ่เหนียวบ่ฮะ มึงอย่าหัดเหนียว โอ้ย ครับผมดินเก็บจนได้ครับผมนกเหนียวครับ คอคนนกเขากดติดตามนะเพื่อพี่น้อง โอเคครับสุดยอดครับ